โอเคเราเจอเป้าหมายแล้วนะเป้าหมายเราอยู่บนต้นมะม่วงนะครับ น้องคนนี้ว่ายน้ำออกไปช่วย
ต้นไหนนะครับ พี่ลงไปที่ต้นเลย
เนี่ยต้นต้นมะม่วง
กล้องแพนไปที่ต้นไม้อ่า
ครับ
กดบันทึกยัง
มันคือเราเป็น
โอเค
นะครับตอนนี้ ลีได้เจอเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายของเรา ค้างอยู่บนต้นน่าจะเป็นต้นต้นตีนเป็ด
ทุกคนอยากจะตื่นอย่างเดียวพอละไปได้
เฮ้ยมันลอยมาได้ยังไงวะตรงนี้มันมีสะพานไง
นะครับ
เนี่ยสะพาน
มันไม่ใช่ตรงโรงเรียนครับนี่มันแบบนี้ครับ
เดี๋ยวมันมากันครบไม่มีใครเป็นไร
นี่ ตอนนี้น้องค้างอยู่
ไม่มีครับไม่มีครับ
เออโอ้โห
กี่คนนะสองหรือสาม
หยุดต้นไม้สามครับ
อยู่ต้นไม้สามคนโอเคโอเค
โอ้
แล้วหนูลอยมาได้ยังไงอ่ะ
ผมมาตามน้ำแบบนี้แบบนี้
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำข้ามไปนู่นเลยเหรอ
โอ้ยมันไหวไม่ได้อย่างเงี้ย
ว่ายว่ายว่ายข้ามไปนู่นเลยเหรอ
หัวเรือเชือกเดี๋ยวผูกกับต้นไม้นะ
ครับไอผมจะค่อยๆแบบมันมีคันนาใช่ไหมครับผมค่อยๆเดินไปเดินไปครับ
ไปเมื่อเดี๋ยวพี่แทงไปเข้าไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังยุ่งช่วยคนอยู่เลยเดี๋ยวโทรกลับ
พี่ลองตรงนี้นะครับมันเป็นคันนาใช่ครับมันเป็นเนินดินข้างๆต้นไม้นะครับ
เนินดินเหรอ ฝั่งนู้นมีไหม
โอเคไม่เป็นไร มันน่าจะลึกอยู่แหละ
ไหนตรงนี้ลึกๆอยู่เข้าไปได้
จำผมจำไม่ได้
เออ
เดี๋ยว
ครับ
เอา
โอ้ไม่ต้องพาย
นะครับ ตอนนี้ตอนนี้เป้าหมายอยู่นี่นะ
ต้องเอาหัวทวนน้ำ
แล้วเรามากันได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โหไอ้ห่าคนอื่นเขาวุ่นงานกันหมดมึงนี่มัน ทางมันมีเยอะแยะไม่ไป
หัวเรือเตรียมผูกเชือกนะครับ ผมจะเข้าไปเรื่อยๆนะ
ลม
ไม่ต้องพายอะไรทั้งสิ้น
ลม
เดี๋ยวห่างไอ้นี่เอง
มันไม่จมน้ำนะมันลอยตามน้ำมาใช่ไหม
มันลอยไม่ได้น้ำมันลึกเม็ดกว่าเนี่ย
พุ่งเดี๋ยวเตรียมของต้นไม้
อืม
เอาใจเย็นเนาะ
ไอ ไอชุดนี้หรือเปล่าที่ไปแจกซาเปาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาเล่นอยู่ตรงสะพานใช่ไหม
เต็มของเต็มของไปให้สุด ของเลย
เบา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 เดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคนใจเย็นๆ
เดี๋ยวให้บอกก่อนให้บอกก่อน
ใจเย็นๆ
นี่นะครับมารับเด็กแล้วนะที่ติดอยู่บนต้นไม้นะครับ ที่ติดอยู่บนต้นไม้
เอารองเท้าโยนมารองเท้าโยนมา มาคล้องมาก่อนไอ้เสื้อเขียวมาเสื้อเขียวมา
ขึ้นมาทีละคนครับ
ทีละคน ตามมานี่มานี่มานี่นี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง เออแสดงเข้ามาอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าขึ้นมันได้
balance balance เรือไว้นะโอเค
ไม่เป็นไรคือไม่ต้องกลัวเปียกไม่ต้องกลัวเปียก
แมงป่องแมงป่องข้างหลังระวังแมงป่อง ระวังแมงป่องข้างหลัง
ปัดออกไปปัดออกไปนี่นี่ตัวเล็ก